แนะนำตัวเป็นทางการในรอบนี้กันแล้วกันค่ะ มีเอวใจเอวนะจ๊ะที่รักจ้า เอ๊ะเอ๊ะ ยาวไป มืออ่อนนอนเอวหวานๆน้ำกันในรอบนี้กันแล้วกันค่ะเอาใจใส่หมอดานาเวทีในรอบนี้กันแล้วกันนะคะเด้อลูกเด้อแม่เด้อ มือสิบนิ้วรัตนาพรผู้อ่อนไหว แฟนใจมาชมด้วยใจมา ฝากเป็นแฟนช่วยเชียร์ให้เด่นดังให้สมหวังดังใจตลอดมาขอศรัทธาแฟนจ้าช่วยเชียร์หน่อยหนูยังคอยแรงใจที่ส่งหา รัตนาพรชื่อนี้อย่าลืมลาโอ้แฟนจ้าอย่าลืมไม่ห่างไกลมาเป็นหมอลำใด ลำได้บอกครูสอนบ่ได้ยินอาจารย์ตั้มนักเรียนผู้เขียนก่อนลำสิ่งทั้งสอนห่วงต้องใจแก้สมมาตรแม่ได้เรียนอ้อดอกดังเสียนจังได้ลำหากินสงเรียนจะคงได้ สียังวายบุญคุณครูผู้อยู่ทรงนะสียังวายบุญคุณครูผู้อยู่ทรงให้ดำรงเอาไว้แต่เกิดใต้สอยแยงเพื่อเห็นแจงเปิดทั้งวันที่มัวมองเป็นผู้สาวดังท้องเพราะละครบอกเคยได้ แต่อย่างไรหนูยังสู้ทนอยากออกจากความจนต้องทนที่ดินหา อาชีพหมอลำแต่เป็นที่บูชา อาชีพหมอลำแต่เป็นที่บูชาขอแรงศรัทธาช่วยเป็นยาเสริมใจ เหนื่อยกายแต่ใจทนสู้เอาคำลบหลู่เป็นหมอลำยาวไป เส้นทางมันอาจจะถึงเส้นชัย เส้นทางมันอาจจะถึงเส้นชัยขอแค่แรงใจขอแค่แรงใจ ขอเคียงข้างกับใจแฟนทุกที ขอเคียงข้างกับใจแฟนทุกทีที่มาชมเบอร์นี้ เมื่อนี้มีสุขล้นอย่ามนมองฟังลำลองละมันใหญ่ที่มาถึงต้องรวยรวยเบอร์เด้อแฟนอย่ามีหอนให้มาพรให้เงินทองดอกมา ให้มาพรให้เงินทองดอกมาอังผู้พนักก็ให้ได้เงินละใส่ดอกเกี่ยวมือรวยสุมือให้มีคนนับถือหลายดอกกันที่แฟนใจให้สุขกายสบาย ให้คนนับหน้าถือตาให้เจ้าภาพศรัทธานั้นจงเจริญความทุกข์ก็อย่าได้มาเผชิญความเจ็บก็อย่าได้มาเผชิญจะทนหรือเดินไปสู้ไปสู้ มีงานสร้างเอินเก่าอย่าลืมส่งข่าวหนูมาลำเอกเค กับรัตนาพรก็พร้อมยินดี รัตนาพรก็พร้อมยินดีพร้อมรับใจน้องพี่แฟนแฟนดีใจขอฝากไว้ในหัวใจดอกคือเก่าขอฝากไว้ในหัวใจดอกคือเก่ารัตนาพรเด้อเจ้าบ่สิเขาดอกมาพาเด้อลุงป้าเจ้าภาพใหญ่อย่าลืมดอกหอยหนูย ของฟังใจแฟนบ่มีผิด เฮ้เฮ้ ยาวป้า ปาทีโท เสียงปรบมือสดๆให้อุ๋งอิงดังแน่ค่ะ ขอบพระคุณสำหรับเสียงปรบมือที่ดังสนั่นหวั่นไหวด้วยนะคะ อ๋อวันนี้แมนอยู่ค่ะ แมนอยู่แมนบ่
สตี้เบิ้งเนี่ยบางเบิ้งบัตรจบได้ปะเนี่ยเอา
<laughs> วันนี้แมนอยู่มาแบบสไตล์ไหมแม่ จ้าแม่ เดี๋ยวยังไปหาได้อจ้า สวัสดีค่ะน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะคะเด้ออีหลานหน่อยเนาะค่ะเนาะของพ่อพ่อแม่ FC แต่ตอนนี้พ่อน้อยแล้วเด้อจ้าใหญ่แล้วแม่
ไม่ยังไงแล้ว
ใหญ่เป็นสาวแล้ว
โอ้โตเป็นสาวแล้ว
แต่ความสูงกับซ้ำก็ได้ จ้า ได้จ้าเดี๋ยวหลายางไปหาทุกคนเลยเด้อจ้าเด้อเดี๋ยวให้จับมือเบิดทุกคนเลย
จ้า
จับได้แต่ว่าอย่าดึงลงนั่นเด้อจ้าหัวซักลงมาบ่ได้ร้องเพลงเด้แม่
นั่น
บอกไปก่อนเด้อจ้าเด้อ <laughs> ไปกันต่อกันแล้วกันค่ะ
ไปใส่อีกวันที่นี่
เอาก็ไปกันต่อกับมวนต่อตัวบ่
เอามาสนะถ้าพี่น้องมวนสนะ เอามา
ขอเสียงทีมงานนักมวยดังๆนี่เร็ว พิเศษไม่รุ่นหน้าเวทีด้วยกันแล้วกันนะคะ มีเอวใส่เอวนะจ๊ะที่รักจ้า ขอเสียงคนที่มากับหมูไม่ได้มากับแฟนเร็ว แมนบอก เฮ้เฮ้ อยู่น้ำกันจนวินาทีสุดท้ายเด้อค่ะเด้อ ลองตัวเงียบเยอะไปมากๆก็ลองดูเงียบเงียบดูดูบ้างไม่สนใจผู้ใด ไม่ต้องใจห้องเกี่ยวไม่ออกไปเที่ยวเบื่อคนมากแล้วพอเจอเขาก็ทำยากทั้งที่เคยเข้าใจ หักหัวใจช่วง ใช้ไม่ได้ใช้ไม่ได้อีกแล้ ใจก็เธอดึงดูดนะในไอ้ที่ใจเธอคนเดียวที่ใจให้เธอมาคู่ มันมาได้เธอแล้วใจก็มีเสียงเพลงที่ใจคือเพลงที่เลงลงไป สุดท้ายขึ้นมาใหม่หัวใจเป็นแรงกว่าเก่าเหมือนใจเต้นรำอยู่กลางแสงไฟไม่มัวมืดมนในฝนของเรา จากนี้ จะมีเราคนขึ้นมาใหม่ บอกว่าใช่เพราะว่าใจฉันเอง โสดอีหลีลองทอนสุดท้ายซอยกันนะจ๊ะเด้อ มี เธอเป็นเสียงเพลง ในใจ เสียงว่าสวัสดีกรองกันละกันค่ะขอบพระคุณสำหรับเสียงปรบมือนะคะ ส่งเอาโชว์ต่อไปกันละกันค่ะเดี๋ยวพออีหลาในช่วงเตยล่าเด้อจ้าเด้ออย่าเฝ้ากลับเด้ จ้า
สาวน้อยเพชรบ้านแพง ขอนำเสนอนางเอกสาวจบจากคณะศิลปกรรมศาสตร์ สาขานาฏศิลป์ มหาวิทยาลัยขอนแก่น นางเอกฝ้ายนิลุมน
ละสอง มือนบ วันทานอม ยังกะมอม นอจอมควัน เบาเสียงมารำพัน กล่อมประสานแฟนๆไว้ ฝากน้ำไปให้หัวแจ้งวงสาวน้อยเพชรบ้านแพง หมอลำดีน้ำกระเดือง พอสงการน้ำวงสา ผู้นำพาแต่ต้นเรื่อง โอ้ยน้ำเตือง ว่าโซยสู่ ละทุกถิ่นไทยได้ฮับผู้ ส่งเสียงสา ว่าลำเพลิน หมู่เป็นฟังโนสันเสริญ ให้หงเฮืองเจริญ บา เป็นตำนาน อีสาน เด้อ
มาแล้วมาแล้ว ขอเสียงพี่น้องอีสานบ้านเฮาแน่เลย สร้างจักรพันธ์สวัสดีครับ
ฝ่ายนิรพลเพชรบ้านเพลงสวัสดีค่ะ ฟังฟังฟังเสียงดังไปทั่วโลกาลอยไหลลงละมานี่คือพญาลำเพลิน
เสียงจากที่ราบสูงใจสวีวีวอนลูกอีสานบ้านเฮามาฟังเบิ่งสากลกล่อมแฟนอาหารได้เพลิดเพลินมาสิ่งมาเชิญ ออกทาลีลา โอ้ยได้นางฟังเด้อน้องท้องคำลำคาผู้มีวาสนาโอดสะฟังลำลองจากการเปลี่ยนไปมือนี้ได้ออกขาลำเพิ่นสวิตเสวิร์ดวงใจบ่มีไม้มางบ่ดอกตาแล้วบาดนี้แล้วก็แอนด้วยนายก็ยังก็ยังนี่แอนกายหวยลงทั้งฟอนอ่อนท่านลำงามหน่อยท่านหาสวมสะดือย่อยองลำเจอกองตัวแดงตอนที่แทนแขนยาวใช้ลำเชิญอีแบงคำแต่ละบังลำโก
อรชรเวลาขยับเพชรต้นตำรับลีลาลำเพลินงดงามอ่อนช้อยเหลือเกินเป็นกระโปรงเกินเกินยกขาใส่ตายกขาใส่เอวสะบัดพวงผ้าสารพัดเชิญทัศนา ยกไหล่ยักคิ้วหลิวตาสมญานามว่าองค์พญาลำเพลิน
เอาเชิญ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 บอกเพื่อนก็ให้เจริญหุราเอาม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 าไปบอกกันมามาชมฟ้อนระวง
สืบสานเงินสินดำรงจากถิ่นสารคำแดนดงและอีพ่อชมยงมาลำวงลำเพลิน
และอีแม่ชมยงมาลำวงลำเพลิน
เชิญลูกบอลให้เฮาทองที่ฉลองงานวันนี้เชิญท่านมนยินงำเบิดสิ้นทุกอย่างการแสดงสาวน้อยเพชรบ้านแพงเอามาหับตอน
แก้วมังกรผู้สาวงามบ้านไพรแก้วใบลายผู้สาวไทยบ้านเปิ่นละมาฟังลำเพลินสาวหน่อยมันหวนไอ้ขอเชิญชวนละด้านหน้าเวที
สีแสงจ้าผู้ใดได้มาเห็นแล้วสวยเด่นหน้าลำโพงจะเจ้ามาเต้นละเสียงซองของงันมาแล้วดันละดันดงลีลาถึงเวลาสมควรมวนลงทางเธอ ล่วงเลยเวลาพองามมุ่งสาวหน่อยสิได้ลำตามเรื่องราวการแสดง ยับยางเข้ามาหน้าเวทีเด้อคำเพงโยย้อนเข้าใส่ท่ามกลางไฟสีแสงปัดต้องแก้มทับปากแดงๆกินเหล้าให้มวนสิพาจวด
คืนนี้เป็นของเรารุ่งเช้ามา